สวัสดีครับนายแว่น Channel วันนี้ก็มาแนะนำวิธีโหลดใบมอบอำนาจทางเว็บไซต์นะครับสำหรับผู้ยื่นยืนยันตัวตนของกลุ่มเปราะบางนะครับก่อนอื่นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สาม มีนาคมแล้วนะครับ หลายท่านก็คงไปทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว วันนี้มาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดใบมอบอำนาจผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนก็ให้ไปยืนยันตัวตนก่อนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลย ยี่สิบหก ไปแล้วก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์ในเดือนเมษายนจะต้องไปใช้สิทธิ์ในเดือนพฤษภาคมเลยนะครับ พร้อมแล้วเราก็มาดูการดาวน์โหลดเอกสารกันเลยนะครับ เมื่อเข้าทางเว็บไซต์แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ที่ปรากฏนะครับ บนจอก็ขอให้อ่านรายละเอียดนะครับ เพราะว่ามีประโยชน์ต่อท่านด้วยนะครับ เมื่อขึ้นหน้าจอนี้แล้วนะครับ เราก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรูดหน้าจอขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะปรากฏหัวข้อแบบนี้นะครับ ดูวงกลมเขียวๆนะครับ ว่าดาวน์โหลดเอกสารโครงการนะครับ เราก็จิ้มลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ ดูทางซ้ายมือนะครับ บรรทัดที่สองจากด้านบนลงมานะครับ จะเขียนว่าหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และก็ผู้สูงอายุนะครับ อันนี้คือเอกสารใบรับรองที่เราต้องใช้นะในการยืนยันตัวตนของกลุ่มเปราะบางก็ ทำการจิ้มเลยนะครับ เพื่อดาวน์โหลดต่อไป ต่อมาขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะเขียนว่าดาวน์โหลดไฟล์อีกครั้งหนึ่งไหม คุณต้องการดาวน์โหลดหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุหรือไม่นะครับ คำว่ายกเลิกแล้วก็ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งให้กดคำว่าดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดได้เลยนะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ให้รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นไฟล์เอกสารเป็นรูปภาพขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่คือหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุฉบับสมบูรณ์นะครับ ตัวจริง เมื่อขึ้นเป็นไฟล์รูปภาพแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆทุกๆท่านก็สามารถแคปหน้าจอนี้เอาไว้นะครับ เพื่อเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ไปให้ร้านคอมทำการดาวน์หรือว่าปริ้นออกมาเป็นเอกสารเป็นใบมอบอำนาจฉบับสมบูรณ์ตัวจริงครับสำหรับกรอกเพื่อยืนยันตัวตนให้กับกลุ่มผู้พิการกลุ่มเปราะบางต่างๆ ได้นะครับ ส่วนการกรอกรายละเอียดก็จะลงให้ในคลิปต่อไปนะครับ เมื่อแคปหน้าจอแล้วเราก็ออกมาที่หน้าจอหลักของเราได้ได้เลยนะครับ แล้วก็รูดจากข้างบนลงมา ก็จะเห็นว่ามีไฟล์เอกสารคือหนังสือมอบอำนาจสำหรับดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดได้เลยก็จะเป็นรูปภาพของใบมอบอำนาจนะครับ ที่เราได้ไปโหลดเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็สามารถแคปรูปเก็บไว้ก็ได้นะครับ วิธีแคปรูปก็คือ กดที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มลดเสียงพร้อมกันนะครับ ให้ดังแชะก็จะเป็นการแคปรูปเก็บไว้ที่หน้าจอของเรานะครับ รูปที่ทำการแคปรูปไปแล้วก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ของเรานะครับ เราก็สามารถนำไปให้ร้านคอมทำการ ปริ้นออกมาได้นะครับ ส่วนผมวิธีการก็คือจะ ทางร้านจะใช้วิธีการโหลดเข้าไปทาง ไลน์นะครับ ให้ส่งรูปไปให้ทางร้านแล้วก็จะทางร้านก็จะปริ้นเป็นใบมอบอำนาจออกมาให้นะครับ ก็ นี่คือขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดใบมอบอำนาจสำหรับกลุ่มผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ในการยืนยันตัวตนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ